เอ๊ะคนเราเนี่ยเริ่มรักกันตอนไหนนะ สวัสดีค่ะวิวจาก Channel Point View ค่ะ สวัสดีวันแห่งความรักด้วยนะคะทุกคน เชื่อว่าในช่วงเวลาใกล้ๆวันแห่งความรักแบบนี้มีแต่คนพูดถึงความรักเต็มไปหมดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่พูดถึงความรักที่สมหวัง ความรักที่ไม่สมหวัง ความรักที่ไม่คาดหวังแล้วก็มีเหมือนกันนะคะ ดังนั้นวันนี้นะคะ เรามาพูดถึงความรักแบบมีความรู้กันบ้างดีกว่าค่ะ ทุกคนอยากรู้กันไหมคะว่าเอ๊ะมนุษย์เราเนี่ยเริ่มรักกันมาตั้งแต่เมื่อไหร่ และวิวัฒนาการความรักของมนุษยชาติเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ ดังนั้นวันนี้นะคะวิวก็เลยไปรวบรวมเอาวิวัฒนาการความรักของมนุษยชาติตั้งแต่อดีตนะคะ มาจนถึงปัจจุบันมาเล่าให้ทุกคนฟังแล้วค่ะ ซึ่งขอออกตัวก่อนตรงนี้นะคะ ว่าคลิปนี้จะไปเร็วมากๆค่ะ เพราะว่ามันหลายปีมากนะ ก็เหมือนกับคลิปประวัติศาสตร์โลกล้านปีนั่นแหละ แต่เราจะพูดถึงความรักเป็นหลักนะจ๊ะ และวันนี้อาจจะเน้นไปที่อารยธรรมตะวันตกมากนิดนึงนะคะ เพราะว่าชาวตะวันตกเขาบันทึกเอาไว้เยอะไง ดังนั้นเราก็เลยมีข้อมูลเยอะ เราก็เลยเล่าเน้นไปทางนั้นเยอะนะคะ ไม่ได้หมายความว่าวิวไม่สนใจทางตะวันออก หรือว่าทางแถบประเทศของเรานะคะ เอาละถ้าพร้อมจะฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกแล้วก็ได้สาระกันแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ คำถามที่ว่ามนุษย์เรามีความรักตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยเป็นคำถามที่ตอบได้ยากมากค่ะทุกคน เพราะถ้าไม่ได้พูดถึงความรักนะ พูดถึงการจับคู่และสืบพันธุ์เนี่ยแน่นอนว่ามันต้องมีมาตั้งแต่สมัยจุดเริ่มต้นของมนุษยชาติแล้วค่ะ เพราะว่ามันเป็นสัญชาตญาณของสัตว์ทุกชนิดอยู่แล้วที่จะต้องจับคู่กันแล้วก็สืบพันธุ์ต่อถูกต้องไหมคะ อย่างไรก็ตามนะคะ มนุษย์เป็นสัตว์สังคมค่ะ ดังนั้นความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์แต่ละคนเนี่ยมันไม่ได้มีแค่เรื่องของการสืบพันธุ์อย่างเดียวนะคะ แต่ว่าความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์มันมีเพื่อความอยู่รอดเพื่อดำรงเผ่าพันธุ์เพื่อช่วยเหลือกันและกันด้วยค่ะทำให้มีนักวิชาการเสนอว่าความรักระหว่างแม่กับลูกนี่แหละเป็นความรักชนิดแรกๆของโลกนะคะ และเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้มนุษย์วิวัฒนาการมาได้จนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ เรื่องราวของความรักเนี่ยมันค่อนข้างจะเป็น concept ค่ะ ดังนั้นเราไม่สามารถหาหลักฐานเกี่ยวกับความรักได้ในยุคก่อนประวัติศาสตร์นะคะ วันนี้วิวก็เลยขอกระโดดข้ามมาอย่างรวดเร็วค่ะ เข้ามาในยุคสมัยของประวัติศาสตร์ที่มีการจดบันทึกแล้วนะคะ แต่เราเนี่ยสันนิษฐานได้เลยค่ะว่าในยุคโบราณเนี่ยคนเราเริ่มรู้จักความรักแล้วนะคะ เพราะว่าพอมีการจดบันทึกปุ๊บแต่ละอารยธรรมเนี่ยนะคะ มีการบันทึกถึงความรักกันหลากหลายเลยทีเดียวค่ะ ว่ากันว่าหลักฐานการแต่งงานของมนุษย์เนี่ยนะคะ เกิดมาพร้อมๆ กับอารยธรรมมนุษย์นี่แหละค่ะ ก็คือมีหลักฐานเก่าแก่ประมาณ 4,000 ปีนะคะ ทั้งในอารยธรรมเมโสโปเตเมีย อียิปต์ จีน แล้วก็ลุ่มแม่น้ำสินธุค่ะ ในยุคแรกๆเนี่ยการแต่งงานอาจจะไม่ใช่ concept ของความรักแบบที่เรารู้จักกันทุกวันนี้นะคะ มันน่าจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ด้านการเมืองด้านสังคมมากกว่าค่ะ เช่น แต่งงานเพื่อเชื่อมครอบครัว แต่งงานเพื่อรักษาอำนาจ สร้างพันธมิตรรวมที่ดิน หรือว่าส่งต่อมรดกค่ะ และเรื่องที่สำคัญที่สุดของการแต่งงานในสมัยนั้นนะคะ ก็คือเรื่องของทายาทนั่นเองค่ะ คือเขาแต่งงานเพื่อให้ชัวร์ว่านี่ฉันแต่งงานกับเธอแล้ว ดังนั้นลูกคนนี้คือลูกของเธอนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ สิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดๆเลยในสมัยนั้นก็คือลักษณะของการมีหลายผัวหลายเมียค่ะ ซึ่งส่วนมากแล้วเนี่ยก็จะเป็นผู้ชายหนึ่งคนต่อผู้หญิงหลายๆคนนะคะ แต่ก็จะมีบางอารยธรรมเหมือนกันค่ะที่ปรากฏเป็นผู้หญิงหนึ่งคนแล้วก็ผู้ชายหลายคนนะ ซึ่งการมีหลายผัวหลายเมียเนี่ยนะคะ ปรากฏอยู่ในบันทึกค่อนข้างจะหลากหลายที่เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพระคัมภีร์ไบเบิลพันธสัญญาเก่านะคะ หรือแม้กระทั่งพวกตำนาน ต่างๆ ก็ยังมีเรื่องราวพวกนี้อยู่เต็มไปหมดค่ะ และลักษณะการมีหลายผัวหลายเมียแบบนี้นะคะ โดยเฉพาะการมีผู้ชายหนึ่งคนต่อผู้หญิงหลายคนเนี่ยก็จะสืบต่อแบบนี้ต่อมาอีกหลายพันปีค่ะ และในหลายๆวัฒนธรรมนะคะ ปัจจุบันนี้ก็ยังเป็นแบบนี้อยู่ค่ะ ซึ่งแน่นอนนะคะว่าในยุคแรกๆเนี่ยคอนเซปต์ของการแต่งงานก็คือผู้หญิงเนี่ยเป็นสมบัติของผู้ชายค่ะทุกคนคือไม่ได้มองว่าเป็นมนุษย์อะไรขนาดนั้นนะดังนั้นการแต่งงานก็คือการที่ผู้ชายเอาสินสอดเนี่ยนะคะ หรือว่าทรัพย์สมบัติต่างๆ ไปจับจ่ายซื้อผู้หญิงเข้ามาค่ะ มาเป็นสมบัติของตัวเองนะ เอามาเลี้ยงดูแล้วก็เอามาผลิตทายาทค่ะ ซึ่งแน่นอนว่ามนุษย์เราก็ติดทัศนคติแบบนี้ต่อมาอีกหลายพันปีนะคะ และในการแต่งงานสมัยปัจจุบันนี้หลาย ๆ วัฒนธรรมเนี่ยนะคะ ก็ยังมีประเพณีบางอย่างที่สะท้อนถึงคอนเซปต์แบบนี้อยู่เช่นเดียวกันค่ะ จนกระทั่งข้ามมาในสมัยยุคกลางเนี่ยนะคะ เรื่องราวระหว่างชายหญิงการแต่งงานเนี่ยก็ยังเป็นเรื่องการเมืองเรื่องการเชื่อมความสัมพันธ์เหมือนเดิมค่ะ ในขณะที่พอพูดถึงความรักเนี่ยเขาจะไปนึกถึงสหายร่วมรบนะคะ คือความรักระหว่างมิตรภาพค่ะ จนกระทั่งในช่วงศตวรรษที่ 12-13 นะคะ ถึงจะมีคอนเซปต์หนึ่งเกิดขึ้นในฝรั่งเศสค่ะ ก็คือ chivalric romance นะคะ หรือว่าความโรแมนติกค่ะทุกคน ซึ่งแนวคิดตรงนี้เนี่ยนะคะ มันก็จะคือความแบบโรแมนติกแบบคลาสสิกสุดๆ ที่เรารู้สึกนี่แหละค่ะ เพราะว่ามันคือความรักแบบที่ไม่ใช่อยากจะได้เธอมาครอบครองนะคะ แต่มันคือความรักระหว่างอัศวินขี่ม้าขาวกับเจ้าหญิงคนนั้นที่เขาต้องการจะปกป้องค่ะ ดังนั้นการแสดงความรักในยุคสมัยนี้นะคะ ก็เลยทำผ่านการทำภารกิจอะไรต่างๆ เพื่อที่จะแสดงให้เห็นว่าฉันนี่ยอมทุ่มเททำทุกอย่างเพื่อพิสูจน์ให้เธอเห็นว่าฉันยอมทำได้ทุกอย่างเพื่อแสดงความรักกับเธอนะ คือฉันน่ะรักเคารพแล้วก็บูชาเธอมากจริง ๆ โดยที่ไม่จำเป็นต้องได้เธอมาครอบครองเลย ตัวอย่างที่ชัดมากๆนะคะ ก็คือเรื่องราวของคิงอาเธอร์กับอัศวินโต๊ะกลมในเวอร์ชันฝรั่งเศสค่ะ ซึ่งก็เป็นเรื่องราวในช่วงศตวรรษที่ 12-13 นี่แหละ คือมันจะมีอัศวินคนหนึ่งนะคะ ชื่อว่าเซอร์แลนสล็อตค่ะ เขาเนี่ยไปรักกับราชินีกวินิเวียนะคะ ซึ่งเป็นราชินีของอาเธอร์ใช่ไหมแปลว่าเขาไม่ได้อยากได้กวินิเวียมาครอบครองหรอก แต่เขาก็จะต้องทำอะไรต่างๆนานาเสียสละนู่นนี่นั่น เพื่อที่จะแสดงให้เห็นว่าฉันคืออัศวินที่อยากจะปกป้องเธอนะคะ แต่ตรงนี้วิวจะไม่ขอลงรายละเอียดนะ เพราะวิวเคยเล่าเรื่องอาเธอร์เต็มๆเอาไว้แล้วค่ะ สามารถย้อนไปดูได้นะ คือถ้าให้สังเกตนะคะ ในยุคสมัยเนี้ยเขาจะแยกความรักกับการแต่งงานออกจากกันเนอะเพราะว่าอะไรที่เป็นการแต่งงานเนี่ยมันก็ยังเป็นเรื่องการเชื่อมอำนาจเรื่องความสัมพันธ์อะไรต่างๆอยู่นะคะ ในขณะที่อะไรที่เป็นความรักที่โรแมนติกเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นเรื่องการมีชู้การแบบว่าแอบคบกันความรักลับๆ ความอัศวิน ความเจ้าหญิงอะไรอย่างนี้มากกว่าค่ะ สรุปง่ายๆนะคะ ความรักในยุคสมัยเนี้ยมันก็จะเป็นความรักหวานชื่นนอกชีวิตสมรสค่ะ ประมาณว่ารักแบบถวายหัวนะคะ ไล่ฉันไปตายฉันก็จะไปตายเพื่อพิสูจน์ให้เธอเห็นว่าฉันรักเธอมากจริงๆค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะที่สำคัญมากๆสำหรับช่วงศตวรรษที่ 12-13 แล้วก็มาเกี่ยวข้องกับความรักด้วยเนี่ยก็คือคริสตจักรเนี่ยรุ่งเรืองมากค่ะทุกคน ดังนั้นคริสตจักรเนี่ยนะคะ เข้ามาควบคุมแทบจะทุกอย่างในชีวิตมนุษย์เลยค่ะ รวมถึงเรื่องความรักด้วยนะคะ คือจริงๆคริสตจักรเนี่ยก็มีบทบาทเรื่องของความรักการแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยมาตั้งแต่ช่วงศตวรรษที่ 5 แล้วค่ะ ก็คือมีการเชิญบาทหลวงมาให้พรอะไรที่บ้านนะคะ แต่ว่าไม่ได้มีพิธีรีตองอะไรจริงจังค่ะ แค่เหมือนกับว่าให้มีความศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาจุดหนึ่งอะไรทำนองนี้ แต่ในช่วงศตวรรษที่ 12-13 เนี่ยนะคะ มันเปลี่ยนแปลงไป ค่ะ เพราะว่าคริสตจักรเนี่ยนะคะ เริ่มมีการเข้ามาจัดการครอบครัวค่ะทุกคนว่าเฮ้ยการที่เราจะแต่งงานกันเนี่ยนะมันจะต้องมีข้อกำหนดแบบนั้นแบบนี้ มันจะต้องมีพยานนะ มันจะต้องมีการกล่าวคำสาบานกล่าวคำปฏิญาณกัน แล้วจะต้องมีการแบบตอบรับว่าโอเค I do ฉันจะแต่งงานกับเธอทำให้เรื่องการแต่งงานทางตะวันตกเนี่ยนะคะ กลายเป็นเรื่องของศาสนาไปเลยค่ะ ซึ่งนักวิชาการหลาย ๆ คนเนี่ยนะคะเขาก็วิเคราะห์กันว่าก็เพราะไอ้เรื่องรักลับๆอะไรพวกนั้นนี่แหละที่แบบว่าคนมั่วซั่วกันเละตุ้มเป๊ะนะทำให้ผู้หญิงเนี่ยท้องเยอะมากแล้วก็โดนเทโดนทิ้งนู่นนี่นั่นมั่วซั่วไปหมดสุดท้ายคริสตจักรก็เลยต้องเข้ามาจัดระเบียบตรงนี้นี่แหละค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ มันก็เป็นแค่วิถีปฏิบัติเฉยๆยังไม่ได้กำหนดเป็นกฎอะไรชัดเจนนะคะ จนกระทั่งช่วงศตวรรษที่ 16 นะคะ ในปี 1563 ค่ะ สุดท้ายก็มีการกำหนดระเบียบนะคะ ว่าให้ศีลสมรสเป็น1ใน 7ศีลศักดิ์สิทธิ์ของศาสนาคริสต์นิกายคาทอลิกค่ะทำให้มันเป็นรากฐานของการแต่งงานแบบคริสต์มาจนถึงทุกวันนี้เลย มีระเบียบปฏิบัติชัดเจนนะคะ ว่าการแต่งงานเนี่ยจะต้องปฏิญาณอะไรยังไงบ้าง มีข้อกำหนดยังไงบ้างค่ะ และในช่วงเวลาเดียวกันนี้นะคะ ก็มีอีกคอนเซปต์หนึ่งเกิดขึ้นพร้อมๆ กันเลยก็คือฮันนีมูนนั่นเองค่ะ แต่ว่ามันยังไม่ใช่คอนเซปต์ของการแบบฮันนีมูนคือการไปเที่ยวหวานชื่นแบบทุกวันนี้นะคะ มันคือคอนเซปต์ของช่วงโปรโมชั่นหลังแต่งงานค่ะ ซึ่งก็จะอยู่ในช่วงเวลาของพระจันทร์ที่เปลี่ยนจากข้างขึ้นเป็นข้างแรม ก็คือพูดง่ายๆคือโปรโมชั่น 1 เดือนหลังแต่งงานนี่แหละค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ บางคนก็บอกว่าคำว่าฮันนีมูนเนี่ยจริงๆมันมาจากพิธีแต่งงานของชาวไวกิ้งหรือว่าชาวนอร์สต่างหากที่เขาจะมีการดื่มเหล้าที่หมักจากน้ำผึ้งนะคะ ในวันแต่งงานค่ะ ก็เลยเป็นที่มาของศัพท์คำว่าฮันนีมูนหรือว่าน้ำผึ้งพระจันทร์นะคะ และในช่วงปลายศตวรรษที่ 16 นี้เองนะคะ ก็เกิดเรื่องราวความรักโรแมนติกที่เป็นเรื่องแบบโอ้โหโด่งดังระดับโลกค่ะ ก็คือโศกนาฏกรรมของโรมิโอและจูเลียตจากฝีมือของเชคสเปียร์ค่ะ และแล้วคอนเซปต์ของความรักนะคะ ก็พัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งค่ะในช่วงศตวรรษที่ 17 นะคะ เพราะนี่คือยุคสมัยที่เริ่มมีหนังสือพิมพ์เกิดขึ้นแล้วค่ะ แปลว่ามันเป็นครั้งแรก ๆ ของมนุษยชาตินะคะ ที่เราสามารถสื่อสารอะไรบางอย่างออกไปกับคนจำนวนมาก ๆ ได้ค่ะ มากกว่าแค่แบบข่าวเมาส์ในหมู่บ้านหรือว่าอะไรต่างๆนะคะ ดังนั้นใครที่มีเรื่องราวอะไรอยากประกาศให้สาธารณชนรับรู้เนี่ยเขาก็จะไปลงประกาศในหนังสือพิมพ์กันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคนหายของหายหางานหาคนทำงานอะไรต่างๆนะคะ รวมไปถึงกลุ่มคนโสดด้วยค่ะ ที่เขาก็จะไปประกาศลงหนังสือพิมพ์กันนะคะ ประมาณว่าฮัลโหลฉันโสดมีใครอยากจีบฉันบ้างฉันมีคุณสมบัติอย่างนั้นอย่างนี้ ฉันมีทรัพย์สินแบบนี้นะ ถ้าอยากจีบเนี่ยติดต่อกลับมาเลย ซึ่งคนเนี่ยนะคะก็ถือคอนเซปต์ประกาศหาคู่ในหนังสือพิมพ์กันแบบนี้มาอย่างยาวนานเป็นหลักร้อยปีค่ะ จนกระทั่งมีโลกอินเทอร์เน็ตนี่แหละค่ะเขาถึงเปลี่ยนจากการประกาศลงหนังสือพิมพ์เป็นประกาศในอินเทอร์เน็ตกันแทนนะคะ และแล้วในที่สุดค่ะคอนเซปต์ของความรักก็เริ่มเข้าใกล้อะไรที่เรารู้จักกันทุกวันนี้มากขึ้นนะคะ ในช่วงศตวรรษที่ 18 ค่ะ เพราะนั่นคือยุคของการเรืองปัญญานะคะ มันมีการเชิดชูความเป็นมนุษย์มากขึ้นค่ะ เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยมนุษย์เนี่ยใช้ชีวิตอยู่ไม่จำเป็นต้อง suffer อะไรขนาดนั้น เราควรจะใช้ชีวิตอยู่อย่างมีความสุข ดังนั้นเราจะทำอะไรเราก็ควรจะทำให้มันมีความสุขนะคะ รวมไปถึงเรื่องความรักด้วยค่ะ การที่เราจะรักกันแต่งงานกันมันก็ต้องรักกันแล้วก็แต่งงานกันเพราะความสุขสิ ไม่ใช่เพราะเรื่องการเมืองเรื่องทรัพย์สินเรื่องเงินทองอะไรนะคะ จนกระทั่งในช่วงศตวรรษที่ 19 นะคะ ในที่สุดเรื่องราวของความรักเนี่ยก็พัฒนา แทรกซึมเข้ามาอยู่ในเรื่องของชีวิตคู่และการแต่งงานอย่างเต็มที่ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ เรื่องสถานะความร่ำรวยชนชั้นทางสังคมอะไร มันก็ยังส่งผลอยู่บ้างละค่ะ แต่ว่าเรื่องความรักเนี่ยส่งผลมากขึ้นในยุคสมัยนี้นะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะพอมันมี concept ของความรักเข้ามาเนี่ยมันก็เลยต้องมีช่วงเวลาคบหาดูใจกันเข้ามานะคะ จากที่ก่อนหน้านี้มันไม่มีคบหาดูใจไงมันคือแบบรู้จักแต่งงานเลยแล้วเดี๋ยวค่อยไปรักกันทีหลังนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะในช่วงต้นศตวรรษที่ 19 เนี่ยถึงจะบอกว่าจีบกันดูใจกันแต่มันไม่ใช่แบบทุกวันนี้นะที่จะแบบว่าไปเจอกันเองแล้วก็ไปจีบกันนู่นนี่นั่นแล้วค่อยพามารู้จักพ่อแม่นะคะ แต่การจีบกันในสมัยนั้นนะมันมีพิธีรีตองมากๆค่ะทุกคน ถึงขนาดที่ว่าในยุคสมัยนั้นเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาจะเจอกันเองค่ะ แต่ว่าครอบครัวนี่แหละจะเป็นคนแนะนำให้รู้จักกันนะคะ แล้วถ้าสมมติว่าผู้ชายเนี่ยสนใจสาวบ้านไหนแบบแนะนำมาแล้วโอ้คนนี้โดนเลยนะคะ ผู้ชายก็ไม่ใช่ว่าจะเดินดุมๆๆๆเข้าไปจีบไปทำความรู้จักได้นะ แต่ว่าจะต้องส่งการ์ดเข้าไปก่อนค่ะ เป็นการแสดงเจตจำนงนะคะว่าขออนุญาตจีบลูกสาวบ้านนี้ได้ไหมครับ แล้วถ้าสมมติว่าผู้หญิงโอเคเนี่ยก็จะมีการนัดให้มาเจอมานั่งพูดคุยกันค่ะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าได้อยู่กัน2ต่อ2นะคะ มันคือการที่ผู้ชายมาที่บ้านผู้หญิง แล้วก็นั่งจีบกันนั่งพูดคุยกับผู้หญิงนะคะ โดยที่มีพ่อแม่ของผู้หญิงนั่งเฝ้าอยู่ด้วยนะ ก็เรียกได้ว่า ก็ awkward นิดนึงนะทุกคน อย่างไรก็ตามค่ะ อันนี้เป็นแค่เวอร์ชันเดียวที่วิวหยิบมาเล่านะคะ แต่จริงๆแล้วมันจะมีเวอร์ชันยิบย่อยอะไรต่างๆ อีกมากมายเต็มไปหมดเลยค่ะ ซึ่งไอ้พวกนี้มันก็จะไปสะท้อนอยู่ในนิยายที่มันปรากฏในยุคสมัยนั้นนะคะ ยกตัวอย่างแบบชัดๆนะคะ ก็คือในงานเขียนของเจนออสตินค่ะทุกคน Sense and Sensibility แล้วก็ Pride and Prejudice ค่ะ ถ้าใครเคยอ่านใครเคยดูหนังน่าจะพอ get นะคะ จนกระทั่งช่วงศตวรรษที่ 20 ค่ะ รูปแบบของความรักนี่ก็พัฒนาไปอีกนะคะ เพราะว่าในยุคสมัยนี้มันเป็นยุคของสิทธิสตรีค่ะทุกคน เห็นได้ชัดๆจากการที่ผู้หญิงเริ่มเลือกตั้งได้แล้วนะคะ จากที่เดิมเนี่ยมันเป็นแค่สิทธิ์ของผู้ชายนึกออกปะผู้หญิงไม่มีสิทธิ์ไม่มีเสียงอะไรเลยนะคะ ในยุคสมัยเนี่ยพอผู้หญิงมีสิทธิ์มีเสียงแล้วค่ะ มันก็เลยเริ่มมี concept มากขึ้นว่าเฮ้ยผู้หญิงไม่ใช่สิ่งของนะไม่ใช่ทรัพย์สินที่เธอจะมาซื้อหาไปนะคะ นอกจากนี้นะคะ เรื่องสิทธิสตรีที่เข้ามาในช่วงต้นศตวรรษที่ 20 เนี่ยมันทำให้ผู้หญิงได้ออกไปนอกบ้านมากขึ้นค่ะทุกคนได้มีโอกาสไปทำงานต่างๆ ไปเป็นพนักงานห้างไปเป็นนู่นไปเป็นนี่ทำให้ผู้ชายเนี่ยมีโอกาสได้เจอผู้หญิงโดยที่ไม่ต้องผ่านพ่อแม่ไม่ต้องผ่านการแนะนำนะคะ ประกอบกับว่าในยุคสมัยเนี้ยคนเริ่มขับรถกันและเริ่มมีโรงหนังเริ่มมีอะไรต่างๆ มันก็เลยเกิดวัฒนธรรมการออกเดทนั่นเองค่ะทุกคนในที่สุดผู้ชายกับผู้หญิงก็ได้ทำความรู้จักกัน2ต่อ2ไปเที่ยวกัน2ต่อ2โดยที่ไม่จำเป็นต้องอยู่ในสายตาผู้ใหญ่แล้วนะคะ และในยุคสมัยนี้นี่เองนะคะ ก็เลยเริ่มเกิด concept ของแฟนหรือว่า girlfriend boyfriend ค่ะ ซึ่งตรงนี้จริงๆแล้ววิวเคยเล่าไว้แล้วแค่ 5 นาทีจบนะคะ สามารถย้อนไปฟังกันได้ค่ะว่าคำว่าแฟนมีที่มาจากไหนเนาะและแล้วก็มาถึงในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 ค่ะ ในยุคสมัยนี้นะคะ เป็นยุคสมัยแห่งการเรียกร้องสิทธิเสรีภาพอะไรต่างๆ มากมายค่ะ ในแทบจะทุกๆ ด้านเลยทีเดียวนะคะ แน่นอนว่าเรื่องเพศเรื่องความรักเรื่องชีวิตคู่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องสำคัญที่เขาเรียกร้องกันในยุคสมัยนี้ค่ะ โดยเฉพาะในสหรัฐอเมริกานะคะ เรื่องเพศเนี่ยเปิดกว้างขึ้นเยอะค่ะ มีการขายยาคุมมีการอะไรต่างๆนะคะ นอกจากนี้นะคะ ชาวฮิปปี้ในยุคนั้นเนี่ยเขาก็มองว่าเรื่องเพศเนี่ยมันเป็นการแสดงตัวตนในฐานะความเป็นมนุษย์ของเรา เราควรจะมีอิสรภาพในเรื่องนี้นะคะ มันก็เลยเกิดข้อความที่บอกว่า make love not war นั่นแหละค่ะ รวมถึงในยุคสมัยนี้เนี่ยนะคะก็เกิดการเปิดกว้างเรื่องเพศมากขึ้นค่ะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะคะโอเคมันก็มีบ้างแหละที่พูดถึงความรักเพศเดียวกันในบางยุคบางสมัยนะแต่ว่าส่วนมากเขาก็จะพูดถึงในฐานะมิตรภาพไงไม่ใช่คู่รักแบบคู่รักนะคะโดยเปิดเผยค่ะแต่ว่าพอเกิดการเดินขบวนในปี 1969 เนี่ยเรื่องเพศมันก็เลยเปิดกว้างยิ่งขึ้นค่ะประมาณว่าทำไมเราจะต้องจำกัดเรื่องความรักเป็นแค่เรื่องของชายหญิงด้วยจะชายชายหญิงหญิงอะไรมันก็เรื่องของเขาใครจะรักกับใครก็เรื่องของคนนั้นนะคะมีการเรียกร้องสิทธิเสรีภาพและความเท่าเทียมทางเพศมากขึ้นในยุคสมัยนี้ค่ะเรียกได้ว่ามันก็เป็นก้าวสำคัญนะคะที่มีการขยายขอบเขตการยอมรับเรื่องของความรักเนี่ยให้กว้างกว่าเดิมค่ะและอีกการเปลี่ยนแปลงสำคัญหนึ่งในช่วงศตวรรษที่ 20 นะคะก็คือมันมีคอมพิวเตอร์เกิดขึ้นบนโลกแล้วค่ะทุกคนและที่สำคัญนะคะมันมีการเอาคอมพิวเตอร์เนี่ยมาช่วยหาคู่ค่ะโดยมันเกิดขึ้นครั้งแรกนะคะในปี 1959 ค่ะคือมีการเอาผู้ชาย 49 คนแล้วก็ผู้หญิง 49 คนเนี่ยนะคะมากรอกแบบสอบถามค่ะหลังจากนั้นก็ใช้คอมพิวเตอร์ IBM 650 เนี่ยนะคะเอามา match กันค่ะจับคู่กันว่าผู้ชายคนไหนเหมาะกับผู้หญิงคนไหนนะคะซึ่งแน่นอนว่าวงการคอมพิวเตอร์กับการจับคู่เนี่ยก็จะพัฒนามาเรื่อยๆจนกระทั่งมาถึงในสมัยของเราในปัจจุบันนี้นี่แหละค่ะและแล้วนะคะเราก็มาถึงในสมัยปัจจุบันค่ะซึ่งแน่นอนว่าในสมัยปัจจุบันเนี่ยนะคะเรื่องราวของความรักมีการเปิดกว้างมากขึ้นเยอะมากๆเลยทีเดียวค่ะจากในยุคสมัยแรกๆที่วิวเล่าให้ทุกคนฟังนะคะกลายเป็นว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยนะคะใครจะรักกับใครก็เรื่องของเขาค่ะทุกคนไม่ต้องไปสนใจเชื้อชาติฐานะเพศหรือว่าอะไรต่างๆค่ะความรักก็คือความรักนะคะนี่ยังไม่นับเรื่องราวของโลกอินเทอร์เน็ตที่เข้ามานะคะและทำให้ความรักเนี่ยพัฒนาแบบว่าทลายกำแพงไปอีกหลายกำแพงเลยค่ะจากคนที่ในชีวิตจริงเนี่ยอาจจะไม่มีโอกาสได้รู้จักกันเลยก็ได้มารู้จักกันในโลกอินเทอร์เน็ตนะคะคนที่มีความสนใจตรงกันก็มีโอกาสได้มาเจอกันมากขึ้นนะคะตั้งแต่ในยุคสมัยที่อาจจะเป็นเว็บบอร์ดเป็น community อะไรต่างๆมาจนกระทั่งถึงยุคสมัยของโซเชียลมีเดียค่ะและนี่วิวยังไม่ได้พูดถึงผลิตภัณฑ์ต่างๆที่สร้างขึ้นมาเพื่อตอบสนองเรื่องของความรักโดยตรงนะคะไม่ว่าจะเป็นเว็บหาคู่สมัยก่อนมาจนกระทั่งถึงแอปพลิเคชันหาคู่ในสมัยนี้ค่ะซึ่งตรงนี้เชื่อเถอะว่าแทบทุกคนน่าจะเข้าใจคอนเซปต์ของความรักในยุคสมัยนี้กันเป็นอย่างดีค่ะดังนั้นวิวไม่ต้องลงรายละเอียดอะไรแล้วเนาะและทั้งหมดนี้ค่ะก็คือเรื่องราวประวัติศาสตร์ความเป็นมาและวิวัฒนาการของความรักตั้งแต่อดีตมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันนะคะที่วิวเก็บรวบรวมมาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะเป็นไงบ้างคะทุกคนฟังเรื่องราวของความรักกันไปยาวนานเลยทีเดียวนะคะตั้งแต่สมัยอดีตมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันซึ่งวิวเนี่ยก็ขออนุญาตใช้พื้นที่ตรงนี้แสดงความรักกับคนดูของวิวทุกคนเลยค่ะรักทุกคนโดยเท่าเทียมนะคะรักทุกคนเลยส่วนใครอยากแสดงความรักให้วิวเหมือนกันก็พิมพ์หัวใจมาด้านล่างนะคะหรือจะแสดงความรักมากกว่านั้นด้วยการกดแชร์แล้วก็ป้ายยาชวนเพื่อนๆมา subscribe ช่อง Point of View ด้วยกันก็ยินดีมากๆเลยทีเดียวค่ะรักทุกคนเหมือนเดิมนะคะวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ